ช่วงนี้นะคะเชิญคุณผู้ปกครองนะคะเชิญชวนผู้ปกครองนะคะเต็มที่เลยนะคะหลังจากนี้จะให้รางวัลใบสีม่วงสีแดง
ครับเป็นการถ่ายภาพร่วม
สีเทาๆ
กับผู้ปกครองนะเป็นนักเรียน
มาได้เลยนะคะน้องรับทุกใบ
นักกีฬา อนุบาลของโรงเรียนค้อวังของเรียนบ้านเราน้อยนะครับขอไป
อย่าลืมนะคะ นักกีฬาฟุตบอลโอ้ไม่ใช่ฟุตบอล
ศรีคุรุราชวิทยาบ้านเราน้อยตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
ตอนเช้าวอลเลย์บอลนะคะ หมู่ 8และหมู่4 เชิญที่สนามเลยนะคะ
นะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับนี่เป็นคณะผู้ปกครองมื้อนี้เป็นการแข่งขันกีฬาภายในกีฬาสีโรงเรียนบ้านเราน้อย
นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะคะ ดื่มน้ำดื่มท่าเอาน้ำเอาท่าไปกินด้วยนะคะ
นะครับ ประจำปีการศึกษา
ที่สนามวอลเลย์บอล
2563 นะครับซึ่งวันนี้มีท่านผู้ปกครอง มาร่วมกันร่วมงานนี่เป็นการถ่ายภาพนะครับเป็นภาพอันสวยงาม
นำโดยนะคะ ท่านผู้ช่วยคนสวยนะคะดวงกมลลูกผล
ซึ่งมีทางท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
หมู่ 8 นะคะและท่านสารวัตรหนูเพียรลูกผลเอานามสกุลคือกันคือสิมาแข่งกันเนาะมานี่เนาะ
โรงเรียนบ้านเราน้อยนะฮะท่านผอ. เกษมศักดิ์เอมรัตน์นะฮะ ท่านผู้อำนวยการ
นะคะหมู่ 8นะคะท่าน
โรงเรียน บ้านเราน้อยนะครับ
หนูเพียรลูกผล และหมู่4นะคะท่านดวงกมลลูกผลนะคะ
ผู้อำนวยการจิตนาศรีหารนะครับ
ไม่มีปัญหานะคะนึกนามสกุลเดียวกันแต่เราไม่
พร้อมกับผู้ปกครองนะครับ ครับขอบคุณครับ
ยอมแพ้ให้กันในงานนี้นะคะ
โอ้ภาพงามนะครับ เป็นภาพลูกภาพหลานแสดงกิจกรรมในการฟ้อน
ชิงรางวัล น้ำโค้กทองคำนะคะ
ในการรำ เป็นบรรยากาศสนุกสนานนะครับม่วนชื่นโฮแซว
ขอบพระคุณค่ะ ลูกๆ
ที่ท่านพี่น้องที่เคารพรักเดินทางมาร่วมนะครับ
ในโอกาสนี้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายภาพกับลูกๆ
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อบัดนี้
ซื้อขนมเอาน้ำให้ลูกกินด้วยนะคะเสร็จแล้ว ผู้ เป็นกรรมการในสนามแรกของเราก็คือ คุณครูนะคะ ครูภพนะคะศิลภพพงวงศ์และ ลูกๆกีฬาวอลเลย์บอลหญิงฮะ จักหน่อยจ้า
นี่เป็น
เอาวอลเลย์บอลหญิง
คณะครูบาอาจารย์นะเป็นพิธีกรนักพากย์
เตรียมตัวไว้เลยนะคะต่อไปจะเป็นการวิ่งนะคะวิ่งก่อนสักครู่หนึ่งนะเอาแลนสักก่อน แลน10ไล่การก่อนค่ะแล้วก็เป็นกีฬาวอลเลย์บอลเด้อ
ครับขณะนี้การเปิดการแข่งขันกีฬาสี ก็เป็นการเปิดเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นการ
ต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่งนะคะวิ่ง
แข่งขันวิ่งนะครับ
50 เมตรอนุบาลวิ่ง60เมตรป.1 ป.2 ป.3 วิ่ง80เมตรป.4 ป.5 ป.6 แล้วก็วิ่ง100เมตรมัธยม หลังจากนั้นจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะคะชิงชนะเลิศระหว่าง
มื้อนี้ก็มีท่าน
หมู่8 และ
รองผู้อำนวยการโรงเรียนค้อวังวิทยาคมนะท่านรองคมสัน
หมู่ 4นะคะ นำโดยนะคะสารวัตรหนูเพียรลูกผลหมู่
นะครับ เสาหงเพิ่นมีโอกาสเดินทางมาร่วม
8 ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ดวงกมลลูกผลหมู่4นะคะเตรียมพร้อมไหมนะคะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อครับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน
กรรมการน้องศิลภพพงวงศ์นะคะเป็น
ค้อวังวิทยาคม นะครับ
คุณครูฝึกสอนนะคะเชิญที่สนามวอลเลย์บอลได้เลยนะคะเตรียมน้ำเตรียมท่าไปด้วยนะคะช่วงนี้ตัดมาที่สนามกรีฑา
นี่เป็นภาพของผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองที่เดินทางมาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
พร้อมกันหรือยังคะ
นะครับ จากการทำการเปิดการแข่งขันกีฬาสี กีฬาภายในโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยแล้วนะครับ นี่เป็นผู้ปกครอง เป็นจั่งใดลูกหลานผู้สวยผู้งามบ่
ค่ะ สวยงามมาก
สวย
คนน่ารักเลยค่ะ
ครับ นี่เป็นผู้ปกครองนะ มาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ ลูกหลานแข่งหยังมื้อนี้
แข่งกีฬาสีค่ะ
อ๋อ เป็นนักกีฬาอยู่บ่
เป็นอยู่ค่ะ
ครับ เป็นจั่งใดภูมิใจบ่
ภูมิใจอยู่ค่ะ
ครับ นี่เป็นผู้ปกครองนะครับ ที่เดินทางมาร่วมเบิ่งลูกเบิ่งหลาน ถ่ายภาพไว้ ถ่ายภาพไว้นะครับ
หลังจากนะคะการวิ่งนะคะ วิ่งทั้งหมด
เอาไว้หน้ามานี่บ่กระโดด คือผู้งามแท้บ่กระโดด ไว้หน้าบ่กระโดด เป็นนักกีฬาแล่นบ่หรือนักกีฬาหยัง
นักกีฬาหยังลูก แล่นบ่ลูก บอกเพิ่นติล่ะ
หมู่ 8 นะคะ
วิ่งค่ะ
วิ่ง
หมู่ 4 ปีนี้
ครับ นี่เป็นนักกีฬานะ เดี๋ยวนี้เป็นนางฟ้าอยู่ จักหน่อยสิเป็นนักกีฬา กดไลค์กดแชร์ติดตามบ่าวจ่อยลูกอีสานนะฮะ นี่เป็นการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนบ้านเหล่าน้อย ขอบคุณเด้อผู้ปกครองนะครับ ขอบคุณที่นำลูกนำหลานมานะครับ ขอบคุณหลายๆ นี่เป็นบรรยากาศภายในการแข่งขันกีฬาสีภายใน มีผู้ปกครองมาร่วมการร่วมงานหลายมากนะครับ หลายๆ เลยนะครับ
แต่ละสีหลังจากดื่มน้ำดื่มท่าแล้ว
นี่ก็นักกีฬาคือกันนะครับ
บริเวณปล่อยตัว ปล่อยตัวบริเวณหน้าบ้านคุณครูอมรานะคะ บริเวณสนาม
นี่ก็คุณยาย มาให้กำลังใจลูกหลานบ่
ตัวที่บริเวณสนาม
ลูกหลานเขาเรียนอยู่นี่บ่ยาย
จ้า
ลูกหลานเป็นนักกีฬาอยู่บ่
บ่
แต่ว่าบ่เป็นนักกีฬา แต่ว่ามาให้กำลังใจลูกกำลังใจหลานนะครับ นี่คือผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าน้อยนะครับ พุ้นน่ะนางฟ้าตัวน้อยๆ โอ้ย งามแฮงนะครับ นี่เป็นนางฟ้านะครับ เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลของโรงเรียนบ้านเหล่าน้อย ยิ้มยิ้มลูกยิ้ม เมื่อย
เต้น แล้วลั่นฟังนำเขาบ่ล่ะเบิ่งหั่น ลั่นอยู่บ่ บ่ อันลูกอีอ้อยลั่นบ่ได้
หลังจากวิ่งเราก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะ สีหมู่ 8 กับสีหมู่ 4 นะคะ เราจะมาแข่งกันก่อนที่เราจะไปวอลเลย์บอลเนาะ
อันนี้เป็นคณะครูบาอาจารย์นะ คณะครูจากโรงเรียนบ้านเหล่าน้อย ฝ่ายปฏิคม ฝ่ายต้อนรับนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อ ขอบคุณครับ
วิ่งยังไม่พร้อมนะคะ การวิ่งยัง